ว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าไม่เป็นสุเหร่าก็ เป็นทางน้ำไหลหรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับทางการงานเขาว่าอย่างนี้พี่แต่ถามว่าอยู่แล้วรวยไหมรวยนะ เอออยู่แล้วรวยนะเดี๋ยวจะมีผู้หญิงคนนี้เข้ามาช่วยอีกทีหนึ่งพี่ปุ๊แต่พี่สวดถอนแล้วทำแล้วถูกแล้วใช่ไหมทำแล้วสวดถอนหรือยัง
ยังมาซื้อเพิ่งมาซื้อแล้วทำบุญบ้านได้2 ปีแล้วเพิ่งทำบุญเฉย
อ่า อ่าไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้ ถ้าเกิดถามจริงๆฮวงจุ้ยบ้านใบนี้ทางน้ำไหลทางผีผ่านพี่แก้นิดเดียวแค่นั้นแหละถ้าเกิดเป็นเราพี่ ทางน้ำไหลทางผีผ่านหรือว่าเป็นสุเหร่าใกล้สุเหร่าหรือใกล้หลุมฝังศพหรืออะไรประมาณนี้พี่มันจะอยู่ประมาณนี้พี่มันอยู่แถวบ้านเนี่ยบริเวณบ้านมีวัดมีอะไรไหมพี่
ไม่มีแต่ว่าอยู่ติดสระน้ำเป็นสระน้ำเป็น
ด้านหลัง
บ่อ
ด้านหลังใช่ไหม
ไม่ข้าง มันเป็นซอยตันนะพอตายซอยตันก็เป็น
เราเกือบหลังสุดท้ายไง
เป็นบ่อเนาะเป็นปลา
เกือบหลังสุดท้ายแต่ว่าแถวนั้นเมื่อก่อนเป็นน้ำหมดเลย
บ่อปลาเขา
อืม
เป็นน้ำ
อ๋
แต่ก่อนมันเป็น
เป็นทุ่งนาเก่าเป็น
อ
ทุ่ง
ถ้าอย่างนั้น
น้ำ
นา
มันก็เป็นทางน้ำไหลจริงๆเห็นไหมแม่มันก็เป็นทางน้ำไหล
อืม สมัยก่อนเขาก็จับปลา
อ่
จับ
อะไร
า
ปลามันนั้นมันก็
ตรงนั้นนะ
มันก็เป็นทางน้ำไหลเหมือนที่พี่พูดเห็นไหมพี่
เขาก็ถมขึ้นเนาะ
อ่าแต่ถามว่าไพ่ใบนี้เขาบอกว่า เนี่ย ยังไงก็จะมีผู้หญิงคนนี้เข้ามาช่วยเจ้าของธุรกิจหรือกิจการการงาน พี่เห็นไหม เจ้าของธุรกิจหรือกิจการการงานตอนนี้อาจจะมีปัญหาอะไรที่มันค้างคาใจแหละ ที่พี่ไม่กล้าคุยหรือเจรจาเพราะไพ่ใบนี้เขาขึ้นมานะอาจจะมีปัญหาอะไรที่มันค้างคาใจเพราะไพ่ใบนี้ The Death ขึ้นมาเนี่ยไพ่เหมือนกับแบบว่า เราเจออุปสรรคเจอทุกข์หรือเราพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักของที่เรารักคือถ้าเกิดตีในความหมายแต่เราถามถึงเจ้าที่พี่แต่ทีนี้ถ้าเกิดในชะตาของคนเนี่ยเขาบอกว่าพี่พลัดพรากจากสิ่งที่พี่รักพี่เศร้าทุกข์เสียใจ มีแต่อุปสรรคปัญหาเข้ามา แต่บอกว่า The Death เห็นไหมวิญญาณเห็นไหมพี่วิญญาณ แต่ มันจะต้องแก้ยังไงนะ
แต่ตอนนั้นน่ะ
เพราะไพ่วิญญาณเนี่ยเพราะไพ่น้ำขึ้นมาพี่
ตอนที่พี่ซื้อใหม่ๆอ่ะ
เนี่ย The Death
ก็เอาไอ้นั่นมาดูเขาบอกเจ้าของบ้านหรือเจ้าของที่เขานอนตาย
เขาตายอยู่ในบ้านเขาพูดนะ
เป็น
ที่ดูไว้นะ
ที่เขาดูไว้นะ
The Death เพราะว่าไพ่ความตายเกิดขึ้นโลกของวิญญาณเกิดขึ้น
เออ แต่เรามันเป็นคนจีนอ่ะเราก็สร้างไอ้ศาลจีนไว้อยู่นะแต่เราก็ไม่มันก็ไม่ได้ไหว้ทุกวันนะเนี่ยมัน เราก็มีพุทธแล้วก็พุทธอยู่ข้างบนอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ แต่ถ้าเกิดเป็น
ไม่รู้มันจะแก้ไงแต่ก็เป็นอาม่านอนตาย
อ๋อมีวิญญาณอยู่ในบ้านใช่ไหมเพราะว่าไพ่
ใช่ใช่ตอน
เขาดูไว้อย่างนั้นนะ คนแก่ที่อยู่
หนูไปซื้อ
เป็นเหมือนเจ้าของที่เจ้าของบ้านเขานอนตายอยู่ตรงนั้นไง
แต่ตั้งแต่เดิมเจ้าของเก่า
ก็เลยต้องสร้างศาลเป็นศาลจีนไว้ข้างล่างด้วยเป็นคนจีนเขาเรียกอาม่า หรือเจ้าของบ้านเจ้าของที่อะเนาะ
อืม พี่นี่ขออีกใบหนึ่งสิขออีกใบหนึ่งสิแต่ไพ่ใบนี้อุดมสมบูรณ์สุขนะแม้จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ก็มีคนมาช่วยนะพี่
แต่ก็ดี
เดี๋ยวพี่จะได้มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงานมาหาด้วยนี่ เห็นไหม เขาบอกว่าเด็กเรียกง่ายใช้คล่องถ้าเกิดในเราถามเจ้าที่ว่าเป็นยังไง เจ้าที่ตรงนี้ดีเหมือนเราจะเอาอะไรก็แล้วแต่เหมือนมันบันดาลได้
อืม
เหมือนมันมีคนช่วยเราอ่ะพี่เอ๋
อืม
เหมือนมีคนช่วยเหลือเราตลอดพี่แต่บางทีเราทำไมที่เข็มขัดสั้นมันคาดไม่ถึงสักทีอะไรประมาณนี้พี่ วิญญาณเพราะไพ่นี้หมายถึงวิญญาณ แล้วไพ่ใบนี้หมายถึงผู้หญิงคนนี้เจ้าของธุรกิจคนที่อุดมสมบูรณ์พูนสุขปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรเนี่ยจะงอกเงยไปด้วยดีคือบ้านหลังนี้เจ้าที่ตรงเนี้ยดีมากงอกเงยไปด้วยดีเลยนะเนี่ยแต่ทีนี้เสร็จแล้วเขามีโลกแห่งวิญญาณเข้ามาพี่ มันจะต้องแก้ยังไงคะเนี่ย
อืม
มีโลกแห่งวิญญาณเข้ามานี่ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเลย แต่เจ้าที่เขาดีดี เห็นไหมพี่ที่บ้านพี่มันจะไม่ค่อยถูกกันกับลูกนะพี่พูดตรงๆตั้งแต่แรกเนาะ
ก็ ที่บ้านเยอะกุมารก็เยอะ กุมารเยอะ
นับไม่ถ้วน
ไปเอามาเลี้ยงเยอะ
ก็เหมือนไม่ได้ตั้งใจมันมีอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้วเราไม่รู้
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ เขาไปเก็บได้เข็มขัดคาดเอวกระเป๋าอะ ฟองน้ำแบบแห้งเป็นกุมารดำใช่ไหมแล้วเขาเก็บมา
อ่า อ่า
ทีนี้พอมีลูกคนโตปุ๊บมันมากวนก็เลยกลัวเอาไปไว้ที่ศาลแต่เขาไม่ยอมไปไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาไม่ไปพอมาหมอดูเขามาทักตอนมาอยู่บ้านหลังนี้
อ่า
เขาบอกมีกุมารองค์ดำ
อืม
เราก็งงบอกเอ๊ะเอาเขาไปไว้ที่ศาลแล้วนะบอกเขาไม่ยอมไป
อืม
แล้วไปชวนเพื่อนมาอีกคนนึง
อืม อ่ะดู ดูกุมารยังอยู่ไหม ถามอะไรนะพี่
ไอ้ไข่ก็ต้อง หลายองค์
พระฤาษีทรงสิ เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นของใหญ่ๆจะดี แต่ถ้าเกิดเด็กไม่ดีเห็นไหม เห็นไหมพี่เห็นไหม เออจะมีแต่เรื่อง มีแต่ดาบขึ้นมา สังเกตดูว่าบ้านพี่วุ่นวายไหม
เหมือนแบบ
เนี่ย
เด็กมันดื้อ
มันจะวุ่นวายเหมือนกับมันจะวุ่นวายเหมือนกับ อารมณ์เราก็จะฉุนเฉียวนะพี่เหมือนกับมันเข้ามาในบ้านปุ๊บมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะร้อนมันจะไม่อยากอยู่บ้าน เพราะไพ่ใบนี้เขาขึ้นมาเขาบอกว่า เด็กหมายถึงเด็ก ต้องมีกฎเห็นไหมต้องมีกฎต้องมีกฎมีระเบียบ ต้องทำให้เขาตลอดนะพี่ ยิ่งเลี้ยงยิ่งมีเยอะเลี้ยงเยอะก็ยิ่งต้องทำเยอะพี่จะประมาณนั้น
ทีก็วันพระทีก็เต็ม
ต้องเลี้ยงให้ถึงอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาต้องมีกฎมีระเบียบพี่ เออเนี่ยพี่เพราะไพ่ใบนี้เขาขึ้นมาจะต้องมีกฎมีระเบียบเพราะว่าไพ่เด็กคือดาบเลยพี่ เออจะมีแต่เรื่องถ้าเกิดทำไม่ถึงมันจะมีแต่เรื่องไม่ดีแต่พระฤาษีทรงศีลเนี่ยแต่ดีนะเจ้าที่แข็งเจ้าที่คุมได้นะถ้าเกิดเจ้าที่คุมไม่ได้พี่จะไปยังไง ทำไมเอามาเยอะจังพี่ปู
มัน
โลกนี้ตอนนี้ไปเอาใต้มากี่องค์
เหมือนกับ อยู่ใต้นี่ไอ้ไข่ไอ้
น่า
ไอ้ไข่ใกล้
ไข่นี่คือ แบบว่าเหมือนช่วงนั้นที่ได้เงินได้มา2 ล้านกว่าบาทได้กับไอ้ไข่
อืม ได้กับไอ้ไข่ใช่ไหมไอ้ไข่เนี่ยหนูไม่เถียงเลย
ไอ้ไข่ แต่กับกุมารพวกนี้คือช่วยขายของ ขายของเวลา ไปขายของเนี่ยนะคนอื่นขายไม่ดีแต่เราเหมือนไม่ดีแต่ว่าหมด
อืมของเรามันจะดีตลอด
ขายหมด ใช่
พระฤาษีทรงศิลป์เนี่ยเขาบอกว่า ตอนเนี้ยพระฤาษีทรงศิลป์เนี่ยตะเกียงแสงนำทางแสงแห่งธรรมตะเกียงแสงแห่งธรรมแสงแห่งนำทางเขาบอกว่า ถ้าเกิดมีผู้ใหญ่จะให้คุณดี คบกับผู้ใหญ่ให้คุณดีเห็นไหมอันนี้มีแต่เด็กไงพี่เห็นไหมเออคบกับผู้ใหญ่ให้คุณดีพระฤาษีทรงศิลป์หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือนักบวช หรือว่า พี่จะต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์ด้วย ไพ่ใบนี้คบกับผู้ใหญ่ให้คุณดีตะเกียงแสงนำทางหมายถึงนักบวชหรือพระฤาษี เห็นไหมเพราะเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีอยู่แล้วคุ้มครองเพราะไพ่ใบนี้พี่อยู่กับฤาษีไหมเพราะไพ่ฤาษีขึ้น
ลูกชายไงเขามีองค์ฤาษี108 เศียรอยู่ในตัวเขาเขาก็ห้อยอยู่ประจำ
เนี่ย เพราะว่าไพ่พระฤาษีเขาขึ้นและอย่างหนึ่ง ก็คือว่า พูดตรงๆว่ามันเยอะเกินพี่ มันเยอะเกิน อืม มันก
องค์เล็กองค์น้อยเต็ม
็ อืม
ยิ่ง
มัน
เขา
ถ้าเกิดเราจะไม่เลี้ยงถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดเราจะไม่เลี้ยงนะเราเอาไปปล่อยได้นะพี่
เคยคิดอยู่แต่ว่า เคยคิดนะ
ค่ะ
หลวงพ่อวัดน้ำตกเกียรติน้อยอ่ะเขาบอกว่าให้เอาไปไว้กับเขา
อ่ะ อืมเอาไปหน่อยเถอะ
แล้วเหมือนกับว่าไปบวชไปเรียนกับเขาเพราะว่าถ้าอยู่ก็เหมือนกับกินบุญเราอ่ะ
เออ ถูกต้องเนี่ยเพราะว่าไพ่ความไพ่ผู้ใหญ่ขึ้นเนี่ย
กินบุญเรา
หลวงพ่อบอก
พี่
เหมือนเราทำบุญ10 บาทเขาเอา5 บาทเราได้5 บาทนะคนละครึ่งอ่ะ
ถ้าเกิดเป็นไปได้เอาไปได้ไหมเอาไปได้ไหมพี่
เอาไปอย่าง
หาทุกองค์เลยเหรอทำให้กงให้ใคร
เพราะว่า เพราะไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเรามีสิ่งใหญ่อยู่แล้วอะของใหญ่อยู่แล้วอะ
อืม
เราอยู่ของใหญ่อยู่แล้วพี่ คุ้มเราอยู่แล้วไงพี่ เออ
เคยคิดจะเอาไป แต่ว่าช่วงที่มีลูกน้องนะถ้าลูกน้องคนไหนไม่ดี
เนี่ย จ้ะ
โดนหมดอยู่ได้ไม่นาน
อ่า
โดนก็ทำหมดคือว่าเหมือนกับว่าให้กินไม่ได้นอนไม่หลับถ้าลูกน้องทิ้งตังค์เยอะๆนะบางคนนอนไม่หลับเลยนะกลางคืนไม่ได้นอน
แต่ถ้าเกิด
กวนบอก
กวน
กวนกวนทั้งคืน
กวน
แต่ถ้าเกิดมันถึงเวลาแม่ ถ้าเกิดมันถึงเวลาถ้าเกิดเราเลี้ยงดูเขาไม่เต็มที่มันก็จะเกิดปัญหามันจะไปดอกจากต่อคนเรื่องพวกนี้
เหมือนกับ
แต่เรามีสิ่งใหญ่อยู่แล้วกลัวอะไรอ่ะ ใช่ไหมพี่กลัวอะไรอ่ะอย่างบ้านนี้เนี่ยได้เอาอะไรมาก็ไม่ได้อะไรนะก็มี แค่เนี้ยเออปู่เวทก็คือเราเอามาเราก็บูชารวมเลยทีเดียวจบเนี่ย ทีเดียวจบเลยไม่ได้อะไรนะ
ก็ บูชาท้าวเวสสุวรรณมา
อ่ะ
แล้วเอาไปไว้บนบ้าน
อืม
มันเกี่ยวกันไหม ไว้บนบ้านปุ๊บที่นี่โอ้โหมีแต่เรื่องไอ้ลูกชายคนเล็กนี่ดื้อทีนี้ มีปู่เขามาดูเขาบอกว่าโอ้ย ของใหญ่ขนาดนี้แรงขนาดนี้เอามากุมารมันก็ไปคนละทิศละทางแล้ว อยู่ไม่ได้เขาว่าอย่างเงี้ย
อ่ะพี่ถ้าเกิดเราจะเคลื่อนย้ายให้ไปบวชเรียนหรือว่าไปศึกษาธรรม